สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พาพี่น้อง นะครับมาเมืองอินทผลัม ที่ จั่นแรกนะครับที่ผสมไว้ ตั้งแต่วันที่25 มกรานะครับ 2 เดือนจะ2 เดือนแล้วครับ มื้อนี้วันที่24 25มื้ออื่นนะครับก็ครบ2 เดือน เดี๋ยวมาเมืองกันว่า ลูกเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับไก่ นะครับ อ๋อนี่นะครับ ก็จันบ่ใหญ่นะครับแต่ก็ ถือว่าโอเค นะครับ ซึ่ง ลูกก็ บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับก็2 เดือนนะครับอีกเวลา อีก3 เดือนก็จะได้ชิมกันแล้วนะครับว่ารสชาติจะเป็นจังได มื้ออื่นก็ครบ2 เดือนนะครับลูก ก็ ซ้ำปมือแล้วครับ ขนาดปมือเขาแล้ว แต่ละสายก็บ่หลายหน่วยนะครับ1 2 3 4 7 8 ลูกนะครับบางสายอาจจะมี10 ลูก1 2 3 4 5 10 ลูก12 ลูกนะครับ1 2 3 4 5 12 ลูก14 ลูกนะครับแล้วแต่ละสายที่การผสมเกสรจะติดดีหรือว่าติดดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง อีก 3 เดือน ก็ จะได้ชิมกันแล้วนะครับ เป็นจั่นแรกนะครับพันธุ์โคในซี หน่วยสีงามพอสมควรนะพี่น้อง นะครับสีสวย นะครับเมื่อ เดือน ที่4เดือนที่5นะครับเดือนที่5ต้นเดือนที่5ที่4ที่5นี่ก็ จะเปลี่ยนสีนะครับจากสีเขียวๆสีก็จะเป็นสีแดง นะครับ ก็จะค่อยๆนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดง สำหรับพันธุ์โคในซีนะครับ ข้าพี่น้องมาเมืองจั่นแรกนะครับของ ต้นอินทผลัมนะครับ ส่วนดอกดิน พอได้กินเนาะเพื่อนๆ เมื่อเฮาชอบ เฮาปลูกนะครับ เฮากับภูมิใจ ผลผลิตแม่นสิน้อยสิหลาย ก็เป็นสิ่งที่ เฮาดูแลเอาใจใส่นะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโต ต้นนี้ 3 ปีนะครับ อายุของเขา 3 ปี เขาก็ออกจั่นปีแรกนะครับ ซึ่ง เฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับ ก็คือด้วง นะครับ ด้วงอันตรายนะครับ ซึ่ง เฮ็ดให้ต้นอินทผลัมของเฮานะครับ เสียหายได้นะครับ ร่องรอยของ ด้วง นะครับ ที่เจาะ ก็จะเห็นนะครับ เพื่อนๆ ก้านใบ เขาจะบินมาตรงโคนยอดนะครับ วิธีป้องกันของดอกดินก็เอาด่างหางนกหรือว่าด่าง ใส่ปลานะครับ มาพันแถวๆรอบ โคนยอด เพื่อดักจับตัวด้วง นะครับ ที่สร้างความเสียหายให้กับ ก้านใบอินทผลัม ซึ่งเขาจะกัดนะครับ จนยอดหักมุ่นหมดแล้วครับ ก็ เมื่อยอดหักก็จะเกิดเชื้อรา สิ่งที่ตามมาก็คือด้วงชนิดอื่นๆนะครับ ที่จะเฮ็ดให้ต้นอินทผลัมของเฮา นะครับ เกิดความเสียหาย ก็ ต้องระวังกันเต็มที่นะครับ ยามมื้อคืนก็ลงมาเบิ่ง <laughs> ก็ 2-3 มื้อก็ ต้องมาเปิดถุงนะครับ เพื่อ มาเบิ่งว่า มีหน่วยหล่นบ่ ถ้าหน่วยหล่นก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าเชื้อราจะกิน ถ้าติดเชื้อราก็จะเสียหายถึง จั่นนะครับ ก็จะเกิดเชื้อรากับผลอินทผลัมที่ กำลัง เริ่มจะใหญ่จังซี่แหละครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ อีก 3 เดือนว่า รสชาติจะเป็นจั่งใด ถุงนี้เขาก็ จะป้องกันฝนนะครับ ป้องกันฝนยามฝนตกนะครับ ฝนตกลงมาก็ สามารถป้องกันฝนได้ แล้วก็จะเฮ็ดให้ผิวอินทผลัมของเฮาสวย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจตลอดมา ชอบก็กดไลค์เด้อพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับดอกดินด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับดอกดินครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ